สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิว การออกแบบบ้านนะครับ อันนี้เป็นแบบบ้านชั้นเดียวนะครับ สไตล์หรูหรานะครับ ทางเดินเป็นทางเดินคนพิการนะครับ เป็นบ้านผู้สูงอายุครับ อันนี้ ก็คือมีทางลาดนะครับ อันนี้ผมใช้โปรแกรม Lumion ในการทำภาพสามมิตินะครับ ก็ค่อนข้างจะสมจริงนิดนึงนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ Lumion ในการมาขยับให้ดูนะครับ เพราะว่า โน้ตบุ๊กผมสเปคไม่ถึงนะครับ พอดีมันกินสเปคมากเลยครับ อันนี้ผมจะพาไปดูใน SketchUp นะครับ ว่า จะหมุนแบบให้ดูใน SketchUp ว่ามันประมาณไหน อันนี้ก็มุมมองโดยรอบนะครับ อันนี้ อันนี้เคยสร้างจริงมาแล้วหนึ่งหลังนะครับ สไตล์นี้เลย อันนี้ก็ได้เอามาปรับแบบใหม่ ออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าสไตล์เดิมให้กับเจ้าของใหม่นะครับ อันนี้ผมทำไว้เป็นสองแบบนะครับ แบบ หลังเล็กกับหลังใหญ่นะครับ ต่างกันที่ห้องนอนครับ ก็คือมี หลังใหญ่ก็สามห้องนอนนะครับ หลังเล็กสองห้องนอน ทุกอย่างเท่ากันหมดครับ ต่างกันที่ความยาวตรงห้องนอนนะครับ กับจำนวนห้องน้ำนะครับ อันนี้มาดูหลังใหญ่ก่อนนะครับ ก็คือมี ที่นั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ ก็เข้าไปในบ้านก็มีห้องรับแขกใหญ่ครับ ห้องอาหารห้องครัว อันนี้ห้องนอนใหญ่ก็ห้องนอนในตัวนะครับ อันนี้ทางเดินเชื่อมครับ มีสองห้องนอนนี่คือขนาดเท่ากันนะครับ แต่ว่าอีกห้องหนึ่งมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องครัวก็ออกไปข้างนอกก็เป็น โซนซักล้างนะครับ อันนี้ ก็สามารถจัดสวนปลูกต้นไม้ตรงกลางบ้านได้นะครับ ตรงนี้ก็จะดูร่มรื่นไปอีกนะครับ อันนี้มาดูตัวแปลนหลังเล็กบ้างนะครับ ก็ เหมือนกันทุกอย่างครับ ต่างกันที่ลดขนาดห้องนอนตรงกลางออกนะครับ เหลือแค่ห้องเดียวนะครับ ก็ราคาก็จะถูกลงประหยัดลงนะครับ อันนี้ผมจะให้มาดูเทียบกันนะครับ ระหว่างหลังเล็กกับหลังใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมก๊อปมาไว้ใกล้ๆกันนะครับ ดูเทียบกันใกล้ๆนะครับ ว่ามัน ความแตกต่างมันนิดเดียวนะครับ ผมว่าหลังเล็กก็ดูกระทัดรัดดีนะครับ หลังใหญ่ก็ดูยาวก็ดูหรู ดูใหญ่โตดีนะครับ ก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ แบบ แค่ย่อส่วนลงนะครับ ให้มัน ประหยัดขึ้นนะครับ จริงๆหลังเล็กก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ผมก็ขอจบการรีวิว แบบบ้านเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ โอ้ อันนี้เพิ่มเติมนะครับหลังคา อันนี้เป็นหลังคาแบบ ตรงระเบียงเป็นหลังคาคอนกรีตนะครับ หลังคาคอนกรีต ส่วนอันนี้เป็นหลังคา ซีแพคโมเนียนะครับ รุ่นเพสทีเป็นลอนเรียบนะครับ อันนี้เป็นตัว เซาะร่องนะครับ เซาะร่องขัดมันนะครับ ตกแต่ง สีบ้านก็คือออกสไตล์เข้มๆขรึมๆนะครับ อันนี้ผมดูเผื่อใครชอบสีสันก็เอาสีสันมาเล่นได้นะครับ อันนี้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอจบการรีวิวแบบบ้านเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปนะครับ ผมจะทำคลิปดีๆมาลงบ่อยๆนะครับ เกี่ยวกับบ้านครับ ช่องนี้ ก็ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ